เอาไป
ได้ไหมคะพีพีพูดนี่อยู่
ครับผมสวัสดีครับฮัลโหลครับ
ได้นะพี่พัท
ได้นะครับ
อ่ะพีพีวันนี้มาร่วมงาน Reference เป็นยังไงบ้างคะได้เห็นห้องตัวอย่างตัวอย่างบ้างยัง
เห็นเห็นตัวอย่างมาแล้วครับผมแล้วก็ได้ดูตัว present ของทางโครงการไปแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นเป็นโครงการที่ตอบโจทย์กับคน Gen Y มากๆครับ
เออ
ยังยังตัวเราถูกใจอะไรในนี้บ้างครับ
พี่ว่าพี่ถูกใจตรงทำเลที่ตั้งด้วยที่ หนึ่งร้อยสามสิบเมตรเนี่ยก็คือขึ้น บี ที เอส ได้แล้วแล้วก็อยู่ใกล้ไอคอนสยามด้วยครับผม
แต่จากโครงการเขา
สิ่งอำนวยความสะดวกที่นี่เป็นไงบ้าง
ดีครับผมมีเยอะมากเลยมีออนเซ็นด้วยแล้วก็มีคอนเซปต์ที่ว่าเป็น inspire มาจากพระจันทร์
อ่า
ก็คือเรา
อ๋อ
daytime เราไปทำงานพอกลับบ้านมาพระจันทร์ก็คือเวลาค่ำแล้วก็คือมาพักผ่อนที่นี่ครับ
อืม เรียกว่าการ decorate กับไลฟ์สไตล์คือเหมาะกับคนเรา
ข้อดี
เหมาะมาก
แปลว่าอะไรอะ
ข้อข้อดีคือสระว่ายน้ำฟิตเนสอยู่ชั้นบนหมดเลย
อืม
สวยสวยครับผมสระว่ายน้ำข้างข้างบนฟิตเนสข้างบนสวยหมดเลยครับ
จองสักห้องเลยยังไงไหมครับจองเลย
รอคนจองให้อยู่เนี่ย
อ่าเปรยๆเนาะ
ไปเปย
เออ
มันมีแบบห้อง two bedroom ด้วยนะ
อ่า
ฝากฝาก
ฝากนิดนึงแล้วกันนะ
ใกล้ใกล้บ้านเราทุกคนแค่นั้นเอง
ครับผมยังไงก็มาเออขอโทษนะครับครับผมยังไงอยากฝาก reference นะครับผมที่สาทรวงเวียนใหญ่นะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์คน Gen Y มากๆแล้วก็ทำในที่ตั้งใกล้ บี ที เอส มากๆนะครับผมยังไงฝากโครงการนี้ให้ทุกคนด้วยครับ
อ่า
อ่าโอเค
อ่ะช่วงนี้ออกงานเนาะพีพี
เอาประเด็นก่อน เป็นไงบ้าง
ครับ
งานเยอะไหมครับลูก
ช่วงนี้งานเยอะไหมเยอะครับ
อืมทำงานทุกวันเหมือนเดิม
ทุกวันเหมือนเดิมครับผม
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
เออ
เหนื่อยไหมสิ่งที่เธอทำอยู่
เออแต่เธอก็ยังอยากจะทำอยู่
ครับสู้สู้ครับผมก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบงานเยอะแหละครับก็ก็ทยอยทยอยทำไปแล้วก็
อืม
เดี๋ยวก็หาเวลาพักผ่อนด้วยครับ
เออเป็นด้วยเพราะว่าเรียนจบแล้วด้วยอะไรด้วยเราเลยเหมือนแบบโฟกัสงานทำงานมากขึ้นอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เกี่ยวครับผมที่จริงเรียนจบแล้วก็มาโฟกัสการทำงานได้เต็มที่เลยเพราะว่าไม่มีเวลาเรียนแล้วเราก็ทำงานได้ทุกวันอยู่แล้วครับ
เออ
งานเยอะอย่างนี้เตรียมตั้งรับกับการที่จะต้องออกมาดูแลตัวเองยังไงครับพี่พี
งานเยอะอย่างนี้แต่เราก็ต้องมีทีมที่ดีเอ
อ่า
เออ
อ
เราอนาคตเรายังไงฮะจากต่อจากนี้เพราะว่าเด็กจะวันที่หนึ่งอ่ะ
อ่ะทิศทางทิศทางของพี่
ครับผมก็ที่จริงทิศทางใช่ไหมครับ
อืม
ก็ก็ก็พอรู้มาก่อนบ้างแล้วว่าทางบริษัทก็แจ้งแจ้งเรามาตลอดอัปเดตมาตลอดอย่างเงี้ยครับผมพอรู้แล้วก็เขาก็บอกเองเลยว่าให้ให้เราเตรียมตัวได้เลยเตรียมการได้เลยเพราะว่าเขาไม่อยากให้แบบเหมือนเรา lost เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ได้มีการเตรียมไว้บ้างแล้วครับหลายๆอย่างครับ
ส่วนตัวเราตกใจไหมตอนที่แบบพี่ผู้ใหญ่เขาบอกเราเกินเกินกับเราว่าเออเดี๋ยวแบบจะแบบว่าไม่ได้ดูแลแล้วนะอะไรเงี้ย
ก็ที่จริงที่จริงก็ก็ตกใจนะครับผมรู้สึกหวงๆบ้างเพราะว่าเราก็โตมากับที่นี่เราก็ที่แรกที่ให้โอกาสเราเราถ้าเริ่มทำงานก็ที่นี่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม
ก็ก็รู้สึกตกใจบ้างครับแต่ก็ ก็เคารพการตัดสินใจของพี่ๆทุกคนมากกว่า เพราะว่าเขาคงคิดกันมาดีแล้ว เพราะว่าเรื่องแบบนี้คือเขาเปิดบริษัทกันมา สิบยี่สิบ ปีอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าเขาเขาคงตัดสินใจกันมาดีแล้ว แล้วคงเป็นเวที่ดีที่สุดของทุกคนครับ
ตอนนี้เวเราจะเป็นยังไง เวที่ของตัวเวของเราจะเป็นยังไง
ก็ถ้าถ้าในฝั่งเพลงอย่างเงี้ยครับผมก็ก็จะ ทำเพลงกับพี่เบลสุพลครับ
อืม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรออัปเดตมาเรื่อยๆแล้วกันว่าจะติดตามได้ช่องทางไหนหรืออะไรยังไงครับผมก็จะมีพี่เบลมาช่วยดูฝั่งเพลงด้วย แล้วก็ส่วนเรื่องการรับงานกับงานแสดงเงี้ยเราก็หาคนมาดูแลเราครับผม
อืม อืมไม่
อย่างอย่างของอย่างของพี่เบลนี่คือมีสังกัดค่ายไหมหรือว่าอิสระ
ที่จริงเป็นอิสระครับผมก็ก็ก็จะเหมือนเหมือนทำบริษัทด้วยกันเลยครับ
อ่าก็คือพี่จะออกมาเป็นอิสระแล้วเปิดบริษัทใหม่ถูกไหมฮะ
ครับผม
อันนี้คือเป็นบริษัทคู่กับบิวกิ้นเลยป่ะหรือว่า
ก็ที่จริงใช้ทีมเดียวกันครับผมอืมแต่ว่าของของของทางฝั่งบิวกินเดี๋ยวรอบิวกินอัปเดตเองดีกว่าเพราะว่าตัวพีเองพียังไม่แน่ใจเรื่องเอ่อ
อ่า อ่า
information ต่างๆ detail ต่างๆครับ
นั่นก็คือบริษัทที่เปิดมาเพื่อดูแลตัวเองเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
พี่คือ
เออ
พี พี Entertainment
พีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็คือตรงนี้เราจะหาศิลปินเข้าสังกัดเราไหมคะหรือว่าเอาไว้ดูแลตัวเองคนเดียว
ดูตัวเองยังไม่รอดเลยพี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แล้วเมื่อกี้ที่บอกในส่วนของงานแสดงที่บอกจะมีหาคนมาช่วยดูแลตรงนี้มองใครอะไรยังไงไปบ้างหรือยัง
เออ อืม
ครับก็ที่จริงที่จริงเอ่อคุยไว้แล้วครับผม
เออ
ก็จะเป็นเออพี่หวันเจี๊ยบ
อ่าไม่ไม่พลิกโผเนาะ
ไม่พี่โผไม่พี่โผครับ
เออซึ่งซึ่งพอไปบอกพี่หวานพี่หวานเขาก็โอเคเลยไหมคะที่แบบเออเดี๋ยวช่วยดูแลพีหน่อยอะไรเงี้ย
ครับผมก็ก็เขาก็โอเคครับก็ด้วยความที่เราสนิทกันอยู่แล้วเราไป hang out ด้วยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อืม
ก็สบายใจที่ได้ทำงานกับเขาด้วยเขาก็สบายใจในการทำงานกับเราด้วยครับผม
เหมือนรู้จักกันอยู่แล้วหมายความว่ารู้จักตัวตนกันอยู่แล้วเลยเลยไม่ต้องแบบชี้แจงอะไรให้มันเยอะใช่ไหมคะแค่แบบบอกพี่เขาว่าเออเราอิสระอยากจะหาคนดูแลคือจบเลย
ครับผมก็ที่จริงแค่นั้นเลยครับ simple มากๆก็เดินเข้าไปคุยกับเขาเองเลยเขาเพราะว่าตัวพี่หวานเองเนี่ยเขาไม่เคยมาถามพี่เลยว่าเออมาอยากดูแลอยากให้พี่ดูแลไหมหรือไงเขาไม่เคยพูดอยู่แล้วเลยแต่ว่าตัวพี่เองพี่เข้าไปพูดกับเขาเลยว่าแบบเออถ้าสมมติบริษัทจะปิดอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตัวเราเองเรารู้สึกว่าเอออยากเราอยากมีคนมาช่วยเราดูคิวด้วยช่วยดูแลช่วยกันในการขายงานด้วย
อืม
ก็เลยมองว่าแบบเป็นพี่เขาพี่เขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
รูปแบบรูปแบบของเรานี่จะเป็นรูปแบบสัญญาชัดเจนไหมฮะหรือว่าแค่แบบว่าเออความเชื่อใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
สัญญาใจครับ
อ๋อสัญญาใจ
เออ
อันนี้จะเข้าไปอยู่ในบ้านมิลเลียนของเขาไหมหรือว่าอันนี้ไม่ไม่เกี่ยว
อืม
อันนี้น่าจะแยกส่วนกันนะครับผมไม่ไม่ไม่ได้รวมด้วยกันเพราะว่าในในด้านการดูงานของพี่เนี่ยก็นอกจากพี่หวันเจี๊ยบแล้วจะมีคนอื่นๆด้วยที่มาช่วยดูในแต่ละ
อืม
part ครับ
อืมพี่รู้สึกสบายใจมากขึ้นไหมเพราะว่าแบบอ่ะสมมติพอจากบ้านหลังเก่าเงี้ยมันปิดไปแล้วอะไรเงี้ยพอต้องย้ายออกมาเหมือนแบบเติบโตขึ้นออกมาอะไรบางอย่างก็ต้องตัดสินใจเองด้วยอะไรเงี้ยเรามีความกังวลใจไหมลูกหรือว่าก็
กังวลครับกังวลเพราะว่ารู้สึกว่าก่อนหน้านี้เราเราจะมีทีมของทางนาดาวที่เราที่เราเชื่อใจอยู่แล้วเราเราทำงานด้วยกันมาตั้งแต่ day one เนาะหมายความว่าเราเรารู้จักกันมาเรารู้จักตัวตนของกันและกันเขาก็จะเลือกในสิ่งที่ matching กับเราแล้วก็ตรงกับเขาด้วยก็อยู่ตรงกลางกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมพอมาตรงเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องเรียนรู้กันไปเพราะว่าพี่รู้สึกว่า คือในการที่เราออกมาดูตัวเองเนี่ยในการตัดสินใจต่างๆมันยากแหละหมายความว่าเราเราก็ต้องตัดสินใจเองด้วยในนั้นแต่ว่า ก็ต้องใช้เวลาครับผมหมายความว่าประสบการณ์ด้วยเวลาด้วยอ่ะเราเราอาจจะทำงานง่ายขึ้นหรือเปล่าหรือเราอาจจะอะไรอย่างนี้มากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ยังตอบไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่มทำงานจริงๆแล้วเดี๋ยวมา คอยอัปเดตกันอีกทีครับผม
ทีมจากนาดาวจะมีมาช่วยดูแลเราบ้างไหมฮะ
ที่จริงงานต่างๆที่รับไว้โดยผ่านนาดาวเงี้ยครับผมก็จะมีทีมนาดาวเข้ามาดูโปรเจกต์จนจบครับผม
อืม
แล้วอันนี้ อันนี้อันนี้พาบิวกิ้นมาด้วยไหมหรือยังไง
บิลกินเหรอครับ ก็ต้องมาด้วยกันสิพี่
อ่า
เอามาเลยให้หวานเจี๊ยบดูทั้งคู่
ก็ดูดูด้วยกันทั้งคู่ครับ
มีปรึกษากันไหมครับพี่ว่าเออเราจะไปเราจะไปอยู่กับใครตอนก่อนหน้าเนี้ยตอนก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าเออเรื่องพี่หวานอะไรเงี้ย
มีคุยกันไหมว่า ไปที่
คุยกันครับคุยกันตลอดก็อัปเดตกันตลอดว่าที่จริงถ้าบริษัทจะปิดแล้วอย่างเงี้ยเราเราอยากให้ใครมาดูแลเราหรือเราควรจะดูแลตัวเองไปเลยหรืออะไรยังไงหลายๆ way มากครับก็ก็คุยกันแล้วก็สุดท้ายมาลงตัวกันที่พี่หวานเจี๊ยบ ครับผม
แล้วในแง่การแสดงของเราเรามองว่ามันจะต้องเป็น way ไหนเป็นซีรีส์เป็นละครหรือเป็นหนังอะไรสำหรับพีพีที่มองไว้อะ
อันนี้พี่ว่ามันอยู่ที่โอกาสด้วยแล้วก็อยู่ที่บทที่ที่ตัวเราเองรู้สึกว่าเราสนใจในบทนั้นหรือเปล่าด้วยอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่า พี่ไม่ได้ติดเลยการที่ว่าโอเคพี่จะเล่นละครพี่จะเล่นซีรีส์หรือพี่จะเล่นหนังอะไรเงี้ยครับผมพี่รู้สึกว่าอยากอยากเล่นให้ได้ทุกๆบทบาททุกๆแบบทุกๆแนวมากกว่าครับ
อืมพี่ถือว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นการแบบว่าทำให้เราแบบเติบโตขึ้นมี
อืม
step หนึ่งนะแบบการที่ต้องออกมาแล้วแบบตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างเองอะไรเงี้ยพอแบบไม่มีค่ายมา อยู่คอยแบบ
ก็ด้วยนะครับผมก็กลัวๆหวั่นๆเหมือนกันครับ
เออแต่ก็ทำให้เราเติบโตขึ้น
แต่ก็แต่ก็ทำให้เราเติบโตขึ้นครับผมมันก็มีมีอะไรหลายๆอย่างคือในเมื่อหน้าที่มันเข้ามามากขึ้นความรับผิดชอบเราก็ต้องมากขึ้นตามไปด้วย
อืม
ครับผมพี่ก็รู้สึกว่าตรงนี้มันก็เป็นอีก step หนึ่งที่ทำให้พี่ได้เติบโตได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นครับ
อืม
อย่างพอปิดสลายแล้วเราจะได้เห็นงานคู่ในซีรีส์กับบิวกิ้นมาเพราะหลายคนรู้สึกว่าอยากให้คู่กันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสปะ
อ่า อืมอืมอืม
มีครับผมมีมีมีครับก็
ก็คือไม่ได้เป็นตำนานใช่ไหม
ตำแหน่งอยู่ไม่นานเออ
เออ ตำนานไม่อยู่นะ
<laughs> ไม่ได้เป็นตำนานไม่ได้เป็นตำนานนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีแบบว่า
เออ
รออัปเดตเรื่อยๆละกัน
แสดงว่าก็มีการมีการทาบทามมาแล้วสำหรับเรื่องซีรีส์เรื่องแบบ
เรื่องงานแสดงยังยังยังไม่มีอะไรทาบทามอะครับผมอันนี้อันนี้ก็เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีครับ
เออ แล้วเป็นงานอะไรลูกที่เราบอกจะเป็นงานคู่กัน
อาจจะมีงานเพลงหรือว่างานอะไร
อ่างานที่
เอาเขาจะได้เป็นพระเอก
โปรเจกต์ใหม่ๆ
เอ็ม วีแล้วเหรอเขาจะได้มาเป็นพระเอก
อะไรนะครับ
เอ็ม วี แล้วเหรอ
อืม
บ้า
เออ
สูงสูงไปอีกสูงสูงไปอีก
เออ
ก่อนอันนี้เราไม่ยอมชูเขามาเลยนะ
อะไรนะครับ
ก่อนนี้เราไม่ชูเขามาเลยอ่ะ
ก็เราอยู่ด้วยกันทุกวันไงเดี๋ยวเขาจะเบื่อกันก่อน
อ่าอ่า อ่าแต่รอบนี้ก็คือต้องมีเขาแล้วเนาะ
ก็ก็เดี๋ยวรอรออัปเดตเรื่อยๆครับผมก็ก็
ปรากฏเราคู่กันแล้วเอาคนอื่นมาเล่นอีก
น่ารักนะพี่ชอบ
วินนี่วินนี่เอาวินนี่มาเล่น
เออ
เพราะหลายคนฮือฮากับวินนี่มากที่เราไปถ่ายรับปริญญาเรา
อ๋อพี่ชายพี่อ๋อพี่ชายบิวกินครับผม
อะไรต่อครับ
อ่ะออนออนกันนิดนึง
จบแล้วเหรอ อ่ะ
เหมือนเพราะว่าตอนนี้หลายคนยกให้เราเป็นแบบไอคอนหนุ่มหน้า
อืม
ให้เป็นไอคอนเหรอครับผม
อืม
ก็ขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆที่ที่มีเราเป็นเป็นไอคอนหรือเป็นไอดอลครับผมแล้วก็ ยังไงดีอ่ะ
เออ
มันยากกับการใช้ชีวิตนะ
เออก็ดีใจคือไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันคือรู้สึกดีใจครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ที่ เอ่อ support พี่ตลอดแล้วก็ขอบคุณที่ตัวพี่เองเป็นแรงบันดาลใจอาจจะเป็นเล็กๆให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณเหมือนกันครับ
พอคนจับตามองทุกย่างก้าวมันทำให้เรา
เออ
ลำบากมาก
กดดันในการใช้ชีวิตนะ
อืม เกรงไหมเกรงไหม
ก็ เก่งไหมก็มีเก่งบ้างครับผมเพราะว่าการใช้ชีวิตมันก็ก็ต่างจากเหมือนเดิมหมายความว่าเราอาจจะไปที่สาธารณะมากขนาดนั้นไม่ได้หรืออะไรเงี้ยครับผมแต่ก็พี่ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นอีกหนึ่งอย่างก็เป็นเป็นหน้าที่ของเราเหมือนกันที่ที่เรามายืนตรงนี้แล้วเราก็ต้องทำให้ได้ครับ
อืม อืมอ่ะสุดท้ายค่ะ นะ
เหมือนพวกงานพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยก็แบบว่าได้แบบว่าสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรเกี่ยวกับเสริมความสวยความงามเยอะเออเราแบบว่ายังไงบ้างแบบตรงใจหลายๆคน
ความสวยความงาม
ก็ไม่สวยนะ
เออ เอาตรงไหนมาไม่สวยก่อน เออ
เป็นมัสคาร่าหรืออะไรเงี้ย
เออเราเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกเลยนะที่เป็นผู้ชาย
ดีใจดีใจครับผมถือเป็นอะไรใหม่ๆเหมือนกันตอนที่เขาติดต่อมาก็ตกใจเหมือนกันครับหลายหลายหลาย product เลยแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่ดีแล้วก็พี่รู้สึกว่าเป็นเป็นอีกก้าวหนึ่งของพี่แล้วกันที่ที่ที่เราได้มา present สินค้าที่คนอาจจะติดภาพว่า เป็นผู้หญิงมาตลอดหรืออะไรเงี้ยแต่ที่จริงอ่ะอย่างที่พี่เคยพูดอยู่แล้วมันอยู่ที่ความมั่นใจแล้วมันอยู่ที่การเป็นตัวเราหมายความว่าเราปัดแล้วเรารู้สึกเรามั่นใจนั่นคือสิ่งที่ที่ควรจะเป็นแล้วเรามีความสุขครับผม
อืมพี่สั้นๆงานต่างประเทศหนึ่งพี่ตอนนี้แบบหลายๆคนเริ่มออกไปทำงานต่างประเทศแล้วของเราอ่ะมันอัดอั้นมาก่อนอันนี้นานมากจะมีโอกาสให้เห็นพี่ไหมคะหลังจากนี้ว่ากับหรือบิวกิ้นไปต่างประเทศไปโกอินเตอร์ไปทำอะไรด้วยกัน
ก็ดูคิวกันก่อนครับผมเพราะว่าคิวช่วงนี้ค่อนข้างแน่นกันเหมือนกันครับ
คือในไทยก็แน่นแล้ว
ครับผมที่จริงที่จริงก็แน่น แบบพอสมควรเลยครับผมถ้าแต่ถ้ามีโอกาสก็ไปครับก็มีมีมีคนเสนอมาเหมือนกันครับผมก็เดี๋ยวรออัปเดตว่าจะได้ไปช่วงเดือนไหนหรือว่าไปทำอะไรกันครับ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะอินเสิร์ตลูก